สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง P I Industries โดยห้างปืนสี่พระยานะครับ หรือว่าเพจ Facebook ก็ Alien Gear Thailand ได้เลยนะครับเอ่อวันนี้ผมมีไอเทมที่บางคนอาจจะไม่รู้ว่าเรามีซองปืนสำหรับการแข่งขันเอ่อ IDPA ด้วยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าทุกคนจะไปโฟกัส แต่ว่าเลเวลสองไฟใหญ่เลเวลสามแบบไฟใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ เราเราอาจจะไม่ค่อยได้ทำการ โฆษณาซองปืนตัวชุดนี้เท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นเลเวลสองนะครับ แบบไม่ไฟฉายนะ มีทั้งแบบ Glock สิบเจ็ด Glock สิบเก้า นะครับ แล้วก็ สามสองศูนย์ ด้วยนะ วันนี้เดี๋ยวจะมาแบบว่าโชว์ข้อดีต่างๆนะครับ ว่ามันเหมาะกับ IDPA ยังไงนะครับ แล้วมันมันดีกว่ายี่ห้ออื่นๆยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ซองปืนของเอเลี่ยนนะครับเลเวลสองนะครับ มีระบบปลดล็อกด้วย นิ้วโป้งนะครับ เวลาที่เราเนี่ย อันนี้ผมใส่ลองใส่ปืนนะครับ นี่เป็นก๊อกสิบเจ็ดนะครับ อ่า เวลาที่เราใส่ปืนเข้าไปแล้วเนี่ย หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนระบบล็อกจะอยู่บริเวณนิ้วโป้งนะครับ ตรงนี้ ซึ่งเวลาเราเรา grip grip มือลงไปเนี่ยปุ๊บ อย่างสูงที่สุดเลยเนี่ย นิ้วโป้งของเราเนี่ย มันจะอยู่บริเวณที่นิ้วโป้งเราอยู่พอดี เวลาที่เรา grip ปืนเข้าไปสูงสุดเนี่ย นิ้วโป้งเรามันอัตโนมัติเลยครับ มันจะเข้าไปที่ตัว คันโยกตรงนี้นะครับ แล้วเวลาปลดล็อกเนี่ย มันเร็วมากๆ มันเร็วแบบ มันเร็วแบบ มัน smooth มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือสำหรับใครที่ เล่นกีฬา IDPA นะครับ แล้วยังไม่มีซองแบบล็อกนะ ผมแนะนำเลยนะครับว่าคุณต้องใช้ซองปืนแบบมีล็อกเท่านั้นนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ กีฬา IDPA เนี่ย ถ้าคุณไปวิ่งยิงเนี่ย จังหวะที่ปืนคุณตกกลางทางเนี่ย disqualify ครับ ที่สำคัญนะครับ เพื่อนล้อด้วยนะครับ ทั้งสนามนี่เพื่อนล้อเลยนะครับ ปืนตก แล้ว disqualify เนี่ย ผมก็เลยบอกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมนะครับสำหรับ IDPA ในยุคนี้เลยนะ เพราะว่ามีนักกีฬานะครับใช้เอาไปนำไปใช้หลายคนแล้วก็ติดใจแล้วก็นำไปบอกเพื่อนๆกันหลายคนมาซื้อต่อไปหลายหลายอันแล้วนะ แต่วันนี้ผมเลยเอ้ยเออมาทำคลิปแบบที่เป็นซองปืนไม่ไฟฉายให้ดูบ้างว่าเออมันมันดียังไงนะ เพราะว่าเรายังไม่ค่อยได้โฆษณาตัวนี้เท่าไหร่ รูปทรงนะครับ ปราดเปรียวนะครับ บางเบา น้ำหนักเบามาก นะครับ น้ำหนักเบามากแต่แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นวัสดุที่เอ่อให้ความแข็งแรงสูงนะ แล้วก็ เวลาปลดเนี่ย คือถ้าใครที่ได้มาลองใช้เอเลี่ยนหรือว่ามาลองเล่นเอเลี่ยนดู จะรู้เลยว่าการปลดปืนของเอเลี่ยนออกจากซองอ่ะ มันรวดเร็วมาก แล้วมันก็ smooth มากนะครับ อันนี้ สามสองศูนย์ นะ ผมก็มี ถ้า สามสองศูนย์ ก็จะเป็นทรงนี้เลยนะครับ อันนี้จะใส่ได้เป็น สามสองศูนย์ เอ็ม สิบแปด นะ ไซส์ เอ็ม สิบแปด หรือว่า พี สามสองศูนย์ เอส พี สวัสดิการนะครับ เอ็กซ์ ไฟว์ Legion เนี่ย ทางโรงงานยังไม่ได้ทำมานะฮะ สำหรับตัวไม่มีไฟฉายนะ เนี่ย ลื่นไหลมากนะครับ แล้วก็รองรับ การติด dot นะครับสำหรับนักกีฬาเนี่ยที่ติด dot นะครับ เขาเขาเว้นช่องไว้สำหรับติด dot เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ จะใช้ dot ทรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยที่ค่อนข้างเปิดโล่งมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะครับว่าเออติด dot ได้ไหมติด dot แล้วมันจะแบบใส่ซองปืนได้หรือเปล่าเนี่ยก็ดูนะครับช่องว่างที่เหลืออยู่เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นก๊อกสิบเก้านะฮะส่วนแต่ถ้าใครเนี่ยมีทั้งก๊อกสิบเจ็ดและสิบเก้าก็ซื้อซองสิบเจ็ดไปนะครับก็จะใส่ได้ทั้งสิบเจ็ดและสิบเก้านะส่วนใครถ้าอยากได้แบบพอดี fitment แบบสิบเก้าเลยก็ต้องตัวนี้เลยนะครับ สิบเจ็ด สิบเก้าเนี่ย มันต่างกันที่ความยาวนะครับของตัวซองนะ จะเห็นว่าอันนี้สิบเจ็ดอันนี้สิบเก้ามันก็จะยาวต่างกันเล็กน้อยนะตัวปลายปลายลำกล้องอ่ะนอกนั้นก็เหมือนกันมาต่อว่าเอ๊ะทำไมผมถึงแนะนำตัวนี้ก็คือเวลาเราไป ยิง ที่สนามเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าเวลานักกีฬาที่ซื้อของผมไปเนี่ยจะแนะนำให้ซื้อตัวเอ่อ Locking Belt Slide ไปด้วยผมมีรีวิว Locking Belt Slide เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านด้านข้างนะครับเผื่อใครเอ่อไปกดดูได้ว่าเออมันใช้งานยังไงแบบแบบละเอียดนะแต่อันนี้เดี๋ยวจะเอาคร่าวๆให้ฟังก็คือมันเป็นการปลดเร็วชนิดหนึ่งนะครับเราเลือกเราดึงออกมาอย่างนี้นะครับแล้วเราเอาเข็มขัดเราใส่เข้าไปขนาดเนี้ยปรับได้นะครับมีรูมีน็อตให้ปรับนะครับเลือกตามขนาดเข็มขัดกี่นิ้วเราก็เสียบไปปุ๊บเราร้อยใส่เข็มขัดเราปั๊บเราปิด เราปิดเข้าไปเลยนะครับแล้วได้ยินเสียงแบบนี้แล้วเราก็เอาปืนเราไปใส่ แค่นี้เลยครับมันง่ายมากนะฮะแล้วมันก็แบบสะดวกสบายเวลาถอดจะถอดปืนออกจากซองก็แค่กดสองปุ่ม นะครับเวลาใส่ก็สไลด์เข้าไปนะครับมันมันสะดวกสบายมากแล้วเวลาเราจะแบบไปเข้าห้องน้ำจะเปลี่ยนปืนจะอะไรนะครับมัน สะดวกสบายแนะนำเลยครับสำหรับนักกีฬา IDPA นะว่า ซื้อซองเนี่ยซื้อซองไม่ไฟฉายไปแล้วซื้อ Locking Belt Slide ไปด้วยชีวิตของท่านเนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับนี่สองตัวนี้แนะนำเลยคู่กันสำหรับนักกีฬา IDPA เพราะว่าทุกวันนี้ผมก็เล็งเห็นนะครับว่าทุกคนเนี่ย ยิงปืน IDPA บางคนไม่ได้ใส่ไฟฉายนะแต่ว่าติด dot นะครับแต่ว่าโอ้ยังยังหาซองที่เออดีๆไม่ได้เนี่ยผมก็แนะนำเลยอยากให้ทุกคนมาลองหรือว่าลองถามเอ่อคนใกล้ตัวของท่านที่เคยได้ใช้เอเลี่ยนตัวเลเวลสองแล้วนะครับว่าเฮ้ยมันมันดีจริงไหมมันเร็วจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูแบบเร็วๆนิดนึงเลยอ่ะ สมมติผมเอาเนี่ยผม ปุ๊บมันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนซองที่ไม่มีล็อกเลยเพราะว่าเราเข้าปืนไปปุ๊บเนี่ยกริปเราอะ ตัวเนี้ยมันจะอยู่ พอดีตำแหน่งเขาทำมาแบบดีมากนะครับ ลื่นไหลนะครับ แล้วก็ปืนเนี่ยไม่มีทางตกแน่นอนครับ ถ้าเข้าซองแล้วไม่มีทางตกแน่นอนนะครับ นักกีฬาที่ ยิง IDPA แบบ สอง ปืนหรือ สาม ปืน หรือว่า ทู กัน ทรี กันเนี่ย แนะนำเลยว่าต้องตัวนี้เท่านั้นนะครับ แบบมีระบบล็อกนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยแนะนำซองปืนที่ปลดล็อกด้วยนิ้วชี้นะ ด้วยอันนั้นก็มีเรื่องของความปลอดภัยนะ ที่เวลาเราชักออกมาปุ๊บ เกิดเราต้อง เออเราต้องเนี่ยเราต้องกดด้วยนิ้วชี้เนี่ย บางทีเนี่ยมันเผลอเอานิ้วลากออกมาแล้วเข้าไกปืนลั่นอีกนะครับ อันนี้ก็ ปลดล็อกเนี่ยอยู่บริเวณนิ้วโป้งนะครับ แล้วก็ การทำงานคือลื่นไหลสุดๆนะ แล้วก็ที่สำคัญสวยด้วยนะครับ อันนี้ Glock นะ ก็ สามสองศูนย์ นะ เอ็ม สิบแปด พี สามสองศูนย์ เอส พี นะ ใครใช้อยู่ทรงนี้นะ แนะนำเลยว่ามาจัดตัวนี้ไปรับรองไม่ผิดหวัง ถ้าใครใช้แล้วไม่ชอบนะ มาว่าผมได้เลย อันนี้แนะนำเลย กล้าการันตี แล้วยิ่งท่านมาจัดไปพร้อมตัว Locking Belt Slide ด้วยแล้วเนี่ย บอกเลยว่า ตัวจบ นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ก็อยู่สูงติดเอวตามกฎของ IDPA ทุกอย่างนะ ทุกคนมาลองวัดลองเล่นดูได้นะครับ ก็ใครที่สนใจก็เข้ามาลองได้นะที่ห้างปืนสี่พระยาสาขาเอกมัย ยี่สิบสอง นะครับ ส่วนใครที่ชอบคอนเทนต์สไตล์นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจของเราด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปดีๆออกมาให้ท่านดูนะครับ ว่าแบบมีอะไรแนะนำเล็กๆน้อยๆสำหรับเกี่ยวกับเรื่องซองปืนนะ ก็วันนี้ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม